อีตาโทรไปว่าน้ำบกแล้วพะนะออกมาเด้อพะนะ สาตรงนี้อันสาอันใหญ่ๆแต่ก่อนบัดนี้เขาเจ้ามาจกออกเหลือแตะบวกสาข่อยหมดเลย <laughs> อะจะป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 ะ โอ้ยเนาะสั่งว่าย่านขาเจ้าของหักได้ เบิ่งดูเบิ่งดูจะขึ้นจะขึ้น เฮ้ยเฮ้ยลงไปน้องเพชรมันบาป มันบาปที่ไปเหยียบของเขาผู้ใดพาเฮ็ด หัวพ่อหัวแม่ตัวนี้บ่จักติ ไม่ได้ไม่ได้เอาไปให้ยายเอาไปให้ยายบีเลยไป
มามาให้ยาย
เอาไปให้ยายบีเร็วๆไปไปไปคนละอันเอาเอาคนนี้อุ้มเอาลูกอุ้มเอาอุ้มเอาอุ้มเอามัน
มา มาให้ยายบีเก็บเร็วให้ยายบีเก็บคนละอัน ขอบคุณค่ะ
มันไม่ได้อุ้มเอาเอออุ้มเอาเดี๋ยวเดี๋ยวยายยายทำให้ก่อนแป๊บหนึ่ง อืม เอา ไปให้ยายบีแล้วแม่มึงนี่ทางนั้นเทศปากควม โอ้
ลมพัด
ย
ลมพัดด้วย
ล้มพัด เอาลูกอ่ะอันนี้ไปให้ยายบีเด้อให้ยายบีนะคะ ค่ะไปให้ยายบีลูกไป อย่าให้ไปทางนู้นนะยายเพราะว่ามีใบตะไคร้มันจะบาดหนู
ค่ะ
โอ้มันดูป้าพูนกินปลาลูกปลา
กินปลาดีกว่า
อืม
ยายกินปลาดีกว่า
ปลา
เขาใหญ่
ปลา
กินปลาไหมนี่ปลา
ปลา
ยายบีบ่จะบ่หนึ่งเขาโดนบ่
อืม เขาเย็น
เขาตั้งเมื่อวานนี่
โอ้ยระวังระวังจะลงแทง ขึ้นไปขึ้นไปอยุซาเล้ง ยายยายยาย ขนาดอยู่ทางล่างยังลงมาหยาดเขาได้เอาคิดว่า
เก่งคัก เอาเอา
เอาให้เขาอีกหน่วยหนึ่งติลามันมีสองหน่วยแม่กระตาแม่
ตา ตา
ตา กระตาเขาเอิ่นกระตา เอิ้นเอิ้น เออเออกระตาหอยศอก ฮึด ฮึดโอ้จะเข้ากระตามานี่เอา วิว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  โอ้อย่ากินเข่าพอนะ เออเอากินทั้งสันเออเข่าติดปากเออ เออ ตาระวังระวังระวังตก ตก
นอนตด
นี่แหละที่กระตาไปวัดติลูก อืมไปวัดอืมไปวัดหายาสวยติลูก ไปวัดหาไผ หาตาลูน
มึงป่าจะพุ่นข้างหลัง
เฮ้ย ให้ปลา
นั่น
โอ้
ผู้จ้าเจ้าผู้จ้าเจ้าเจ้าบ่เห็นคุณจะกินปลามัน
กำลังเผ็ดหลายกำลังบ่เห็นหง เผ็ดจนบ่เห็นหง
อืมเอิ้นพี่จานก่อนพี่จาน
หนุ่มเป็นหนุ่มขึ้นเป็นกองไหมพี่จาน หนุ่มขึ้นเป็นกองไหมคะ
พี่จานจับปลาดีๆนะพี่จาน
จับปลาดีๆเขาบอก
เอ้ยเอ้ยเพชร
เฮ้ยเฮ้ยน้องเพชร
อย่าขึ้นไป มาโนโนยังไงมันสิตกไหมลูก เพื่อนอ่ะ โอ้ โอ้ <laughs> อ่ายายบี ยายบีเดินไปจับเลยให้เขาขึ้นไปโลดแต่ว่ายายบีต้องจับดูพยุงเขา อ่ะ ยิบยิบ อ่า